You make me feel so.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ช่อง glodsport.com กันนะครับ แพงทะลุโลกแฉเรอัล มาดริดตกลงจ่ายเกือบหมื่นล้านคว้า mbappe เรอัล มาดริดยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลีกาสเปน พร้อมทุ่มเงินมหาศาล รวม 250 ล้านยูโร หรือราวๆ 9,250 ล้านบาท เพื่อยื่นซื้อคีลิยัน mbappe กองหน้าชาวฝรั่งเศสจากปารีสแซงต์แชร์แมง mbappe เหลือสัญญาอยู่ในถิ่นปาร์คเดแพงก็นั้นนักเตะยังมีออปชั่นขยายสัญญาเพิ่ม 1 ปี อย่างไรก็ตาม นักเตะได้ออกมาแสดงอย่างชัดเจนว่าไม่สนที่จะใช้ออปชั่นดังกล่าว ซึ่งหมายความว่าเขาสามารถที่จะย้ายแบบฟรีเอเย่นต์ได้ แน่นอนว่าเปแอสเชไม่ต้องการเสีย mbappe ไปแบบฟรีๆ ด้วยเหตุผลนี้ทำให้พวกเขามีความคิดที่จะขายเจ้าตัวออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ และค่าตัวต้องสมน้ำสมเนื้อ PSG Community สื่อดังบนแพลตฟอร์มทวิตเตอร์ได้รายงานว่าเรอัล มาดริดตกลงเรื่องเงื่อนไขในการเซ็นสัญญากับ mbappe ได้แล้ว โดยนักเตะมีมูลค่าถึง 250 ล้านยูโรเลยทีเดียว ราชันชุดขาวจะจ่ายค่าตัวล่วงหน้า 200 ล้านยูโร หรือราวๆประมาณ 7,400 ล้านบาท พร้อมกับโบนัส 50 ล้านยูโร หรือประมาณ 1,850 ล้านบาท ซึ่งหากเป็นเช่นนั้น mbappe จะกลายเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ แซงหน้าเนย์ม่าร์ที่ย้ายจากบาร์เซโลนามาอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยค่าตัว 222 ล้านยูโร หรือราวๆประมาณ 8,214 ล้านบาท กระนั้นหากมองจากความเป็นจริง mbappe จะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์หน้า นั่นหมายความว่าเขาสามารถเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับทีมไหนก็ได้ในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ ฉะนั้นจึงเป็นไปได้ยากมากที่โลสบลังโกสจะทุ่มเงินมหาศาล 250 ล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์นี้สำหรับกรณีนี้คงต้องรอดูกันต่อไป แต่ถ้าหากเป็นเรื่องจริง ก็ถือว่าเรอัล มาดริดจะได้กองหน้าระดับโลก มาเติมเต็มการขาดหายไปของคาริมเบนเซม่าที่ย้ายไปอยู่กับอัลอิตติฮัดทีมในลีกซาอุดิอาระเบียได้อย่างลงตัว เอาละครับดีล mbappe กับเรอัล มาดริดจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็โปรดติดตามมาต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง glodsport.com ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ